สวัสดีครับ ชื่อกันครับ นายภวินจานลีครับ มาจากประเทศไทยครับ ตอนนี้นะครับศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยคานาซาวะ ปริญญาโทปีที่สองครับ คณะ การศึกษานะครับ ภาษาญี่ปุ่นครับ ทำไมถึงมาเรียนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ส่วนตัวกันเนี่ยครับได้ทุนรัฐบาลไทยชื่อทุนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนครับ มาเรียนที่ญี่ปุ่นครับ แล้วก็มาเรียนที่คานาซาวะเนี่ยครับ ก่อนอื่นเลยทำไมถึงมาเรียนใช่ไหมครับ ส่วนตัวกันได้ทุนมาทางด้านการศึกษาหรือว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ กันอยากรู้ว่าที่ญี่ปุ่นเขามี การสอนภาษาญี่ปุ่นยังไง การสอนเด็กนักเรียนยังไง การควบคุมคลาสเรียน การสร้างบทเรียนยังไงนะครับ กันก็อยากเอาตรงนี้ครับกลับไปใช้ที่ประเทศไทยครับ ถามว่ากังวลไหมนะครับในเรื่องการหาบ้านเนี่ย ส่วนตัวกันกังวลมากๆครับ เพราะว่าตอนที่กันมาครั้งแรกอะครับ กันได้อยู่หอของโรงเรียนสอนภาษาครับ แล้วพอกันต้องเข้ามหาลัยเนี่ย กันต้องหาหอเองใช่ไหมครับ คือกังวลมากว่าห้องมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะแบบดีอย่างที่เราต้องการไหม ราคามันจะแพงอย่างที่อยู่โตเกียวไหมอย่างเงี้ยครับ กังวลมากๆครับ แต่ว่าที่เนี่ยครับก็คอยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ให้คำแนะนำว่าห้องตรงนี้มันดีตรงนี้นะ มันไม่ดีตรงนี้นะครับ เขาก็คือบอกเราทุกอย่างครับ ถามว่าทำไมถึงเลือก NOKA ใช่ไหมครับ คือก่อนอื่นกันคิดว่าคนไทยอะครับ ดูที่เรื่องเรื่องแรกก็เลยก็คือดูเรื่องราคาใช่ไหมครับ กันคิดว่าราคา ห้องที่ NOKA ฟุโดซังเนี่ยมีคือแบบมีราคาที่แบบราคาถูกอยู่หลายห้องมากครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าราคาถูกแต่ว่าคุณภาพค่อนข้างดี แม้ว่ามันจะเป็นสไตล์แบบที่คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยใช้กันเป็นสไตล์แบบเก่าหน่อย แต่ว่ามันก็ยังแบบยังพอใช้ได้อย่างเช่นแบบห้องอาบน้ำกับห้องส้วมรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าแบบคนไทยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งสไตล์แบบนี้ครับมีอยู่เยอะมาก แล้วก็ราคาถูกมาก กันเลือกมาเพราะที่นี่คือหนึ่งเลย สองคือตอนที่แบบกันมากันต้องแบบมาจากโตเกียวอะครับ เพื่อที่จะมาดูบ้านที่เนี่ยครับ เขาก็แบบมีรถรับส่งเราจากสถานีคานาซาวะมาดูบ้านว่าบ้านต้องแบบนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ อยากดูบ้านแบบไหนเราพาไปดูได้ตลอดทุกที่เลย เข้าไปดูห้องจริงก็ได้ เข้าแบบลองแบบไปดูว่าแบบมันจะเป็นไงแสงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แสงอาทิตย์จะเข้าถึงห้องไหม แล้วก็พอเราตกลงปุ๊บคือการทำสัญญามันก็ง่ายมากครับสำหรับใครที่แบบมาเรียนเงี้ยครับ เพราะว่ามหาลัยจะเป็นคนอ่าเป็นเป็นคนค้ำประกันให้เราใช่ไหมครับ ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ครับ มันเลยทำให้แบบว่าทุกอย่างมันง่ายในการหาบ้านครับ เรื่องเอกสารต่างๆ การจ่ายเงินอะไรเงี้ยครับ จะโอนเงินมาจากต่างประเทศก็ได้ โอนเงินมาจากโตเกียวเงี้ยก็ได้ ก็คือแบบไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่งไปรษณีย์นู่นนี่นั่นได้หมดครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อีกสองอย่างที่การชอบคือแบบพอแบบมี staff ครับ มี staff คนต่างชาติก็คือแบบเขาคอยดูเราตลอดครับว่าแบบเราจะโอเคไหม ถ้าเกิดสมมติว่าการแบบเหมือนแบบตอนมาแบบภาษาญี่ปุ่นยังไม่โอเคใช่ไหมครับ ก็ใช้แบบภาษาอังกฤษกับเขาบ้างเงี้ยครับ ก็ทำให้เราแบบรู้สึกสบายใจมากขึ้นว่าอย่างน้อยเฮ้ยแบบถ้าเกิดมีอะไรอ่ะคุยกับอังกฤษกับเขาเขาก็แบบน่าจะรู้เรื่องกับเรานะ ก็สุดท้ายคือบริการหลังการขายอันนี้คือการชอบที่สุด เพราะว่าถึงแม้ว่าแบบเราเช่าห้องไปแล้วครับมันจะมีทั้งแบบดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดไหนมันไม่ดีเขาก็จะแบบมาเปลี่ยนให้เราแบบอย่างเช่นไฟหมดไฟดับไฟหน้าห้องดับหรือว่าแบบเครื่องทำน้ำอุ่นเสียเตาแก๊สเสียเงี้ยครับคือเขามาเปลี่ยนให้หมดเลยครับเขาไม่แบบมีซ่อมให้เรารออะไรเงี้ยครับพอรู้สึกว่าแบบมันโอเคตรงเนี้ยครับมันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันเสียก็อยู่ก็ต้องรีบมาซ่อมดิแล้วเขาก็ทำแบบนั้นให้เราจริงๆอะครับการเลยแบบอยู่ที่เนี้ยมาเปลี่ยนบ้านมาสองรอบแล้วก็ยังใช้บริษัทเดิมเนี่ยครับคือการรู้สึกสบายใจที่นี่มากครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือชอบอะไรในที่ NOKA 不動産มากที่สุดคือของส่วนการชอบ support ครับการ support ข้างหลังตอนหลังการขายคือแบบดีมากคือแบบอย่างที่กันบอกว่าแบบอะไรเสียอะไรไม่ดีคือเขาแบบคือของมันต้องเปลี่ยนใหม่ของมันต้องซ่อมของมันต้องใช้ครับเขาก็จะแบบมีสำรองแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ให้เราเลยครับอย่างตอนแบบการเคยเครื่องทำน้ำอุ่นเสียตอนหน้าหนาวเนี่ยครับเขาก็รู้ว่าแบบมันต้องหนาวเราต้องใช้น้ำอุ่นเขาก็มาเปลี่ยนให้ในวันรุ่งขึ้นเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบตรงเนี้ยมันมันได้ใจกันมากเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบบ้านมันจะมีอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่แบบพอมันมีปัญหาแล้วเขาแบบแก้ไขให้เราโดยตลอดเขามี support ต่างๆให้เราทุกอย่างตรงนี้คือแบบมันคือสิ่งที่ดีสำหรับบริษัทเนี้ยที่กันรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดครับ ครับแล้วก็สิ่งที่อยากฝากถึงคนที่จะมาที่คานาซาวะนะครับก็จะบอกว่าคานาซาวะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับอากาศดีหน้าหนาวก็หนาวหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราได้เลือกบ้านที่ดีๆที่แบบมันทำให้เราอุ่นใจครับมันก็จะดีมากขึ้นครับถ้าเกิดมีอะไรอยากปรึกษาหรือว่าอยากถามอะไรกับที่บริษัทนะครับก็คือแบบถามได้ตลอดครับว่าแบบบ้านนี้เป็นยังไงแสงเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงครับสามารถถามเขาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะหาบ้านนะครับมาแล้วแบบไม่อยากอยู่บนมหาลัยครับมันอยู่บนดอยอย่างเงี้ยครับก็อย่าลืมบริษัท NOKA 不動産นะครับเพราะว่าเขา support ดีจริงๆแล้วก็มีราคาถูกใจเพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับ